ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนั้นก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับผมนะก็มาอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เรากลับมากันในสังเวียนอนิเมะกันนั่นเองเย้ฮูฮูนะครับนะโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นการกลับมาในรอบหลายเดือนเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะคือไม่ได้ทำไปนานมากเลยนะครับเกือบปีเลยก็ว่าได้เอาจริงและแล้วในวันนี้ก็มีฤกษ์งามยามดีได้กลับมาทำอีกรอบแล้วนั่นเองนะครับผม
Okay.
คิดถึงกันใช่ไหมล่ะนะก็โดยแน่นอนนะครับผมว่าสำหรับวันนี้เนี่ยคู่ต่อสู้ที่จะมาประชันกันในสังเวียนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนอยากจะให้มันเกิดขึ้นครับผม เพราะในวันนี้จะเป็นการปะทะกันของโยริอิจิจากดาบพิฆาตอสูรและอาจารย์โกโจจากมหาเวทผนึกมารนั่นเอง นี่โคตรโหดนะครับผมนะถือว่าเป็น2ตัวละครระดับตำนานเลยทีเดียวเชียวนะในกลับมาทั้งทีเนี่ยก็ต้องเล่นใหญ่กันนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคมีใครยังจำกติกากันได้อยู่ไหมฮะก็กติกาของสังเวียนไยบะนะครับผมนั่นก็คือเราจะเล่นกันทั้งหมด4รอบนั่นเองนะครับโอ้โหคิดถึงคำนี้มากนะครับผมอ่ะโอเคทุกคนพร้อมกันยังโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มการประลองเลยดีกว่านะครับผมนะดูซิว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันไปในสังเวียนนี้ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปชมกันเลย โอเคครับผมเรามาเริ่มกันในราวที่1เลยดีกว่าครับผมนะในสำหรับกติกาในราวที่1นี้นะครับผมจะจับน้องทั้งสองฝั่งมาปะทะกับ monster ในเกมนั่นเองครับผมนี่แน่นอนนะครับ Wither Skeleton เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราก็กลับมาอีกแล้วนะครับโอ้โหคิดถึงภาพแบบนี้มากนะอ่ะโอเคถือว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะเพราะน้องโยริอิจิยังไงก็ชิวๆอยู่แล้วเนอะ โคตรชิลนะอ่ะโอเคมาดูกันดีกว่าว่าโยริจิจะสามารถใช้เวลานานแค่ไหนในการกำจัดพวกนี้นะถ้าพร้อมกันแล้วก็3 2 1ปึ๊บโอเคแต่วันนี้มาแล้วแล้วก็ปึ๊บโอเคตัวนี้มาแล้วแล้ววันนี้โอ้โหมาแล้วครับผมไว้ตัวนี้ออกมาแล้วแล้วก็นี่โอ้โหปลาตะวันปลาตะวันไปปลาตะวันนี่เรียบร้อย แม่รวดเร็วสมชื่อนะครับเลือดไม่กระดิกสักแอะเลยนะ <laughs> ทำยังไงก็ตีไม่เข้านะโอ้โหโหดจริงๆเลยคนนี้ โอเคครับผมเรามาต่อกันฝั่งของอาจารย์โกโจเลยดีกว่านี่โอเคอาจารย์โกโจก็พร้อมแล้วนะครับผมนะแม่อาจริงป่ะอาจารย์ก็ชิวๆเหมือนกันนะนี่อาจารย์ต่อให้ปิดตาเลยนะเนี่ยปะโถเอ้ยไอ้พวกนี้ก็มาเถอะนะมาดูกันดีกว่านะว่าอาจารย์โกโจจะสามารถกำจัด Wither Skeleton ได้รวดเร็วเท่าโยริจิหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็ 3 2 1ปึ๊บโอเคตัวนี้มาแล้วครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเปิดมาอุ้ยว้าวมาเลยเหรอไม่ต้องเปิดประตูด้วยเอ้าตัวนี้มาฟาดฟาดฟาดโอ้โหขอแค่มือเปล่ายังไงตัวท้ายโอเคตัวนั้นตัวท้ายครับผมนะมานี่ผมลากมาเจอกันลากมาเจอกันตัวนี้มาแล้วแล้วก็นี่ เรียบร้อยโอ้โหพังแมปผมด้วยเอาอาจารย์โอ้โห เดี๋ยว อาจารย์ไม่ต้องพังแมปผมก็ได้นะ สุดยอด โอเคครับผมนะเรามาต่อในราวที่2กันเลยดีกว่าเดี๋ยวสำหรับกติกาในราวที่2นี้ผมก็จะให้น้องทั้งสองฝั่งมาปะทะกับ monster ใน mod หรือในที่นี้นั่นก็คืออสูรนั่นเองนี่แน่นอนนะครับผมนะว่าฝั่งโยริจิเนี่ยก็ต้องเจออสูรอย่างแน่นอนนะมากับปาเดมอนก็โอ้โหเลือดตัวละ150นะครับไม่ธรรมดานะจะเริ่มมาดูกันดีกว่าว่าน้องโยริจิจะสามารถจัดการทั้งหมดนี้ลงได้หรือไม่หลบหน่อยได้ไหมพี่หลบหน่อยได้ไหมพี่ออกไปก่อนไปก่อนถ้าพอเลยก็เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าผม3 2 1ไปกันเลยปึ๊บโอเคตัวนี้มาแล้วครับโอ้โหไม่ต้องออกมาเลยครับตัวนี้โอ้โห เกี้ยง อ่ะเอาเข้าไป ดูดิได้ดาบด้วยนะสุดยอดนะโอ้โหเกี้ยงเห็นไหมไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับเจ็บคอนะโอ้โห แม่งานไว้สมชื่อจริงอันนี้อะไรเนี่ย ตีแม่ง เอาล่ะมาต่อทางฝั่งของอาจารย์โกโจเลยนี่โอ้โห อันนี้มาเป็นคำสาปกันบ้างนะเมื่อกี้อสูรครั้งนี้คำสาปนะครับผมดูไม่ธรรมดานะ แต่ก็นะอาจารย์โกโจอันนี้ก็ยังคิดว่ายังเบเบสับแกอยู่ดีนะแต่ว่าถือว่าเป็นน้ำจิ้มอีกรอบแล้วกันนะครับมาเอางี้ผมไม่ต้องไปเสกในกรงหรอกเสียเวลานะเราเสกตัวนี้เลยดีกว่ามาเดี๋ยวดูที่ว่าอาจารย์โกโจจะสามารถกำจัดทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1ปึ๊บโอเคตอนนี้อาจารย์โกโจมาแล้วแล้วแกจะดีฟาดโอ้โหมือเปล่าพอนะครับไม่ต้องใช้ไสยเวทอะไรทั้งนั้นเว้ยไม่ต้องใช้ไสยเวทโอเคสีแดงโอ้โหไสยเวทสีแดงโอ้โห แม่พังหมดแล้ว ว้าวสุดยอดนะสุดยอดคือก็รู้นะว่าพี่แกโหดนะแต่ <laughs> ทำไมต้องพังแบบผมด้วยแต่เก่งจริงอะยอม โอเคครับผมมาต่อกันราวที่3เลยเดี๋ยวสำหรับกติกาในราวที่3นี้นะครับผมก็จะให้น้องทั้งสองฝั่งมาปะทะกับตัวละครระดับพิเศษนั่นเอง
Okay.
ต้องใส่ไข่ด้วยนะมาแน่นอนนะครับผมนะว่าของโยริจิจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องมุซันเองปึ๊บ นี่มุซันโอ้โหตาแดงมาเลยนะครับก็จริงๆเนี่ยผมก็เคยทำโยริจิปะทะกับมุซันไปแล้วถูกปะแต่รอบนี้เนี่ยขอ rematch อีกสักรอบแล้วกันนะไม่ได้เห็นนานละโยริจิสู้กับมุซันเนี่ยแล้วก็เสกแม่งตรงนี้เลยไม่ต้องไปใช้กลไกแล้วนะฮะ map พังขนาดนี้แล้วนะอ่ะโอเคพร้อมยังทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วก็มาดูแมตช์ระหว่างมุซันกับโยริจิอีกสักรอบดีกว่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย โอเคตัวนี้มาแล้วครับโยริจิวิ่งพลาดแล้วก็ตัวนี้ใส่มุซันไม่ยั้งครับโอ้โหมุซัน ตายแล้ว อาจีป่ะเสกตัวอื่นมานี่มันเร็วกว่ายังตายช้ากว่ามุซันเลยไหมเนี่ยเอางี้ ไหนลองอาคาสาดิอ่ะลองเป็นอาคาสาดูลองอาคาสาดูได้ไหม โอ้โห ก็ตายพอกันนะเอาก็พี่แกเป็นเทพอ่ะเป็นปรมาจารย์แห่งดาบอ่ะเอาตัวไหนมาก็สู้พี่แกไม่ได้หรอกนะเหมือนที่ยังไงเราก็สู้คนในใจเธอไม่ได้อยู่ดีอ่ะโอ้โหโคตรเจ็บ อ่ะโอเคมาทางฝั่งของอาจารย์โกโจบ้างดีกว่านะครับผมนะก็แน่นอนนะเมื่อกี้เนี่ยฝั่งนู้นเขาก็เป็นมูซันไปแล้วใช่ไหมงั้นของอาจารย์โกโจเนี่ยเอาเป็นฮานามิแล้วกัน เขาเก็บเลยเพื่อนนะครับอ่ะไม่ใช่คนละฮานามิแล้วนะโอเคน้องฮานามิก็เป็นคู่ปรับอยู่แล้วนะครับสำหรับอาจารย์โกโจหรือว่ากับพวกพ้องเองใช่ไหมแล้วก็จะเห็นหน้าเจ๊แกบ่อยๆนะอ่ะโอเคพร้อมยังฮานามินะมาเจอกับโกโจอีกสักรอบนะทำใจไว้ยังโอเคฮานามิบอกทำใจไว้นานแล้วนะ จะ <laughs> ใช้คำว่าทำใจเลยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็มาไปเลยโอเคตอนนี้มาแล้วโกโจตีโอ้โหมาแล้วนะเอาไว้ตัวนี้ฮานามิเปิดโอ้โหเปิดพลังแต่โกโจใส่ไว้สีแดงโอ้โหระเบิดไปตู้มึง What ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมเสกกลับมาก่อนนะฮะไปไหนแล้วไม่รู้เสกกลับมาก่อนโอเคเสกกลับมาได้ด้วยโอเคตัวนี้สีฟ้าใส่ไว้สีฟ้าดูดเข้าไปดูดโอ้โหโอ้เอาไว้โอ้โหโอ้โห เยี่ยม ดูแล้วครับว่าโหดจริง <laughs> ดีนะ copy map ไว้เนี่ยไม่งั้น map เละนะฮะไม่งั้นเนี่ยนะอันนี้อาจจะเป็นสังเวียนครั้งสุดท้ายก็ได้นะโอ้โหเอาสเละเลยเว้ย โอเคครับผมและแล้วเราก็เดินทางมาจนถึงรอบสุดท้ายรอบที่4แล้วนั่นเอง ในที่สุดก็มาถึงสักทีนะครับนะศึกที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นราชาแห่งสังเวียนครั้งนี้ไปเพื่อนๆคิดว่าเป็นใครกันลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะผมคิดว่ามันสูสีทั้งคู่เลยนะครับคนหนึงเนี่ยก็เป็นปรมาจารย์แห่งดาบส่วนอีกคนก็เป็นปรมาจารย์แห่งไสยเวท ปรมาจารย์คนไหนที่ชนะไปนะครับมาลุ้นด้วยกันโอเคจนนี้เรียกออกมาเลยดีกว่านี่เรียกออกมาก่อนนะครับนี่โอ้โหเว้ยมีออร่าจับทั้งคู่นะเดี๋ยวขอเติมไฟนิดนึงเติมไฟนิดนึงมืดโอเคขอเติมไฟก่อนนะฮะเติมไฟโอเคมาพร้อมยังทุกคนโอเคต้องพร้อมแล้วจังหวะนี้นะโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ที่เราไปดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าระหว่างโยริจิกับโกโจใครจึงจะชนะไปในรอบนี้ถ้าพร้อมแล้วมีฝนมามีฝนตกด้วยอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1ปึ๊บโอเคจอนี้มาแล้วโกโจใส่อัดสีแดงเข้าไปโอ้โหจะไปที่โยริจิโอ้โหเปิดปาตะวันเข้าไปครับนะโอ้โหผมมองไม่เห็นแล้วโอ้เอฟเฟกต์เยอะเกินโอเคตัวนี้โกโจพยายามจะสู้โยริจิแต่โยริจิยังไงพยายามจะเข้าฟันโกโจครับผมโอเคโอ้โหตัวนี้เอฟเฟกต์เยอะมากนะผมไม่สามารถมองเห็นได้โอ้โหโกโจเลือดไม่ขัดติดครับผมนะส่วนโยริจิเฮ้ยโยริจิโดนฝ่ายเดียวเลยหรือเปล่ารู้สึกว่าโยริจิเหมือนจะโดนฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่าโอ้โหก็ไม่ธรรมดานะโยริจิก็ต้านได้นานอยู่เหมือนกันนะครับเอางี้ผมเสกมาก่อน TP มาก่อนทีนี้มาตรงกลางแล้วกันนะครับนี่มาฟาดฟันกันตรงกลางนะโยริจิพยายามแล้วพยายามอีกแต่โอ้โหโกโจเปิดอาณาเขตครับผมเว้ยจังหวะนี้โกโจกาอาณาเขตโยริจิยังไงโยริจิยังไงสิยังไงสิขึ้นมาก่อนขึ้นมาตรงกลางขึ้นมาตรงกลางโอเคมาต่อยกันดีๆต่อยไปต่อยไปโกโจกาอาณาเขตไม่ได้ช่วยเลยเลยไม่สู้กันแล้วสู้กันก่อนสู้กันก่อนลูกสู้กันก่อนโอเคโอเคสู้ก่อนมาโยริจิโดนเต็มๆครับจังหวะนี้93แล้วโอเคยังไงยังไงโอ้โหยืนจ้องจะยืนจ้องกันอีกนานไหมยืนจ้องกันอีกนานไหม ยืนจ้องกันอีกนานไหมเอาเว้ยเอาเว้ยไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วแต่วันนี้ผมไม่รู้มองไม่เห็นแล้วนะฮะตอนนี้เอ้า ตายแล้วเหรอโอ้โหเรียบร้อยครับผมตายแล้วนะครับสุดท้ายฝ่ายที่ชนะไปนั่นก็คืออาจารย์โกโจนั่นเองเย้โอ้โห โคตรเดือดนะเอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าอาจารย์โกโจชนะก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าสเกลพลังของมหาเวทเนี่ยมันจะน่าจะสูงกว่าดาบพิฆาตอสูรอยู่นิดนึงนะใช่ไหมแบบพลังนู้นพลังนี้นะฮะแต่แบบ โอ้โหไม่นึกเลยว่าอาจารย์โกโจไม่ตัวบักจริงๆเว้ยโจมตีไม่เข้าเลยพี่โยริจิเราปะโถเว้ย โอเคนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสับสังเวียนอนิเมะในรอบนี้เป็นอย่างกันบ้างครับก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะชื่นชอบกันนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมนำตัวละครไหนมาปะทะกันอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับนี้ผมติ๊กเบอร์ซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเสิร์ฟคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่พันหน้าสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบายขอตัวไปซ่อมแมปแป๊บ